มหาวิทยาลัยเนี่ยอบอุ่นครับผมชอบที่มีต้นไม้เยอะๆมาเรียนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าที่ DPU เนี่ยมีดีกว่าที่คิดแน่นอนครับ สวัสดีครับชื่อแดนนี่ ลูเซสโนครับอยู่ปีสามคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อดิจิทัลและการสร้างสรรค์ครับ รู้สึกประทับใจหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ที่มอนี้เข้าถึงง่ายครับถ้าเกิดมีเรื่องที่จะปรึกษากับอาจารย์ยังไงนี่ก็สามารถไปได้เลยแล้วก็อาจารย์พร้อมที่จะให้คำปรึกษาดีมากๆเลยครับ สังคมเพื่อนก็ ดีครับเพื่อนที่ผมเจอก็มีแต่เพื่อนดีๆที่ช่วยกันพาไปถึงจุดที่ดีก็คือแต่ละเทอมแต่ละเทอมก็จะพาจะหิ้วกันไปให้มันจบก็ก็ได้เพื่อนที่ มิตรภาพที่ดีถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีเลยครับ รุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่น่ารักครับคือรุ่นพี่ใน DPU นี้ต้องบอกเลยว่ารุ่นพี่ทุกๆคนเลยคอยส่งเสริม น้องๆในการทำกิจกรรมต่างๆหรือเป็นการเรียนการสอนพี่ก็จะมาคอยให้คำแนะนำในช่วงที่จะสอบเออพี่ก็แบบมาติวให้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆน่ารักมากครับ รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยอบอุ่นครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติผมชอบที่มีต้นไม้เยอะๆรู้สึกว่ามาเรียนเช้าๆเนี่ยได้สูดออกซิเจนเข้าไปเนี่ยเต็มปอดเลยจากง่วงๆคือ ตื่นเลย <laughs> ก็ปัจจุบันนะครับผมก็มีโอกาสได้แสดงละครด้วยก็หลายๆเรื่องเลยครับที่ผ่านมาตรงนั้นอ่ะเป็นจุดเป้าหมายในอนาคตของผมอยู่แล้วว่าจะไปทำงานเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมได้เรียนอยู่เนี่ยผมได้นำความรู้ตรงนั้นนะครับมาใช้ในการทำ YouTube ของผมคือเริ่มตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทการคิดกระบวนการ process การทำงาน เราจะให้คอนเทนต์มันออกมาเป็นลักษณะยังไงจุดพีคมันควรจะอยู่ตรงไหนวางจุดจบเอาไว้ส่วนไหนของของเรื่องอะครับผมรู้สึกว่าการที่ผมได้มาเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์สื่อดิจิทัลและการสร้างสรรค์ที่ DPU เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะเพราะว่าการที่ผมได้ความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์หรือไม่จะเป็นรุ่นพี่ที่ให้คำแนะนำต่างๆมาเนี่ยในการที่จะไปทำ YouTube ผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผมเนี่ยได้มีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีความรู้ที่เพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ครับสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหามหาวิทยาลัยนะครับหรือว่ายังไม่มีที่เรียนนะครับพี่ก็ขอแนะนำมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับหรือว่า DPU ของเรานะครับมีสาขาเยอะแยะมากมายแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับน้องๆอย่างอบอุ่นนะครับยังไงก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าที่ DPU เนี่ยมีดีกว่าที่คิดแน่นอนครับ